วันนี้พรรคเพื่อไทยเรามีท่าทีที่จะ สื่อสารถึงพี่น้องประชาชนและก็ รัฐบาลใน2ประเด็นหลักๆนะครับในส่วนแรกผมในฐานะรองโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับชนินทร์ รุ่งธนเกียรติขออนุญาตเป็นผู้แถลง ในประเด็นแรกนะครับ จากกรณีนะครับที่ครม.มีมติ เห็นชอบปรับหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการถือครองที่ดินในไทยนะครับและขยายเพดานให้ชาวต่างชาติสามารถถือครองห้องชุดในสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นได้จากเดิมที่ตั้งไว้ 49% ไปเป็น 70-80% นะครับ แล้วก็มีการปรับหลักเกณฑ์ให้ต่างชาติสามารถเป็นเจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างได้โดยตั้งเงื่อนไขให้ซื้อหมู่บ้านจัดสรร ในราคา 10-15 ล้านบาทขึ้นไปนะครับ มาตรการ2มาตรการนี้อ้างว่าเป็นการเพื่อดึงดูดนักลงทุนต่างชาติให้เข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศไทยนะครับพรรคเพื่อไทยเราอยากถามกลับไปถึงนายกรัฐมนตรีนะครับว่าสิ่งที่ท่าน ออกมาตรการนี้ไปแท้จริงแล้วเป็นการเอื้อบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ ในต่างชาติ ที่มีสินค้าค้างสต็อกอยู่ในประเทศไทยหรือไม่นะครับ เนื่องจากการบริหารล้มเหลวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำให้สินค้าอสังหาริมทรัพย์ในประเทศจำนวนมากค้างสต็อกและก็ไม่สามารถระบายออกได้นะครับดังนั้นนโยบายนี้คนไทยจะได้ประโยชน์อย่างไรครับสิ่งที่ทางนายกรัฐมนตรีออกนโยบายนี้นะครับเป็นการตอกย้ำความเหลื่อมล้ำให้คนที่มีเงินเท่านั้นที่จะสามารถมีบ้านได้ในขณะที่ปัจจุบันเองนะครับประชาชนคนไทยจำนวนกว่า 5.87 ล้านครัวเรือนยังไม่สามารถเข้าถึงการมีบ้านด้วยตัวเองรัฐควรเอาเวลาไปคิดหามาตรการที่จะมาแก้ปัญหาหรือลดความเหลื่อมล้ำเหล่านี้หรือไม่ หากท่านนายกนะครับไม่สามารถคิดออกได้ก็สามารถเลือกใช้มาตรการของอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับที่เคยมีมาตรการเรื่องบ้านหลังแรกที่เป็นการคืนภาษีกลับมาให้ผู้ซื้อบ้านมาใช้ก่อนได้ หรือหากต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการดึงดูดนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ลงทุนชาวต่างชาติให้เข้ามาเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ในประเทศจริงๆ ในหลากหลายประเทศยังมีมาตรการอื่นๆนะครับที่สามารถใช้ได้เช่นการให้สิทธิการเช่าเพิ่มเติมนะครับสำหรับการถือครองที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง จาก 30 ปี 40 ปีหรือบางประเทศที่ต้องการการกระตุ้นมากๆอาจจะให้มากถึง 99 ปีแต่ก็ไม่ถึงขั้นกับการที่ให้กรรมสิทธิ์ถาวรแก่ต่างชาติในการถือครองที่ดินนะครับรวมไปถึงการผ่อนคลายข้อจำกัดเรื่องวีซ่าหรือการอยู่อาศัยต่างๆซึ่งมาตรการเหล่านี้จริงๆรัฐบาลก็ได้มีการดำเนินการอยู่นะครับแต่ อยากจะขอความชัดเจนเหมือนกันว่ามีผลลัพธ์ผลสัมฤทธิ์หรือว่าความก้าวหน้าในการออกมาตรการเหล่านี้อย่างไรบ้าง ในส่วนของการอนุมัติให้ชาวต่างชาติสามารถซื้อที่ดินและสิ่งปลูกสร้างได้นะครับ เราอยากให้ทางรัฐบาลคิดใหม่ คิดให้แน่ใจ คิดให้ชัดเจน และคิดให้รัดกุมมากกว่านี้ เพราะว่ามาตรการเหล่านี้เนี่ยนอกจากจะไม่สามารถช่วยดึงดูดนักลงทุนต่างชาติได้จริงแล้วนะครับ รัฐบาลที่ออกมาตรการอาจถูกครหาว่าเป็นรัฐบาลขายชาติ ขายแผ่นดิน นำแผ่นดินของประเทศไทยไปแลกกับการบริหารจัดการเศรษฐกิจที่ล้มเหลว ไร้ประสิทธิภาพของตนได้ เพราะในทางกลับกันนะครับ ประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเดียวกันของประเทศไทยเนี่ยที่มีเศรษฐกิจเติบโตต่อเนื่อง ก็ไม่เคยใช้มาตรการที่สุดโต่งขนาดนี้ ในการดึงดูดให้ชาวต่างชาติเข้ามาถือครองที่ดินในประเทศ ท้ายที่สุดนี้นะครับ ผมมองว่าครั้งนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ รัฐบาลมีแนวคิดที่ผิดเพี้ยน หาเงินเข้าประเทศไม่เป็น เอาแต่อ้าแขนรอทุนใหญ่ด้วยการยื่นผลประโยชน์แบบต่างตอบแทนให้ กรรมสิทธิ์ในที่ดินนะครับเป็นเรื่องสำคัญ หากรัฐบาลยื่นไปให้ชาวต่างชาติแล้ว ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ที่ในอนาคตเราจะสามารถเอากรรมสิทธิ์เหล่านั้นกลับมาเป็นของคนไทยได้